อนุญาตให้ใช้ไมค์หนึ่ง ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ทดสอบในการออกเสียงค่ะ อ๋อโอเค แป๊บหนึ่งหาทางปรับไมค์ก่อน มานั่งเล่นอะไรแบบนี้ก็นะ อืม อืม เดี๋ยวนะหาวิธีปรับเสียงก่อน อืม ฮะ ใช่เราหน้าสด เราเวลาเราออกอากาศเราไม่แต่ง ไม่แต่งหน้า นะคะเพราะว่าเราชอบเล่นอะไรแบบอย่างเงี้ย สดๆออกหน้าสด ก็ตอนนี้ก็ทดสอบการออกอากาศโดยใช้วิธีการ Hangout นะคะ ซึ่งก็จะได้ยินตัวเองดีเลย์นิดๆดีจุงชอบ แต่รู้สึกว่าอุปกรณ์ในการ live stream ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย อัตราปกติ อืม ก็ไม่มีอะไรก็วันนี้แค่มาทดสอบดูว่า พอเราจะมีวิธี live stream ได้แบบไหนบ้าง ก็ เพราะตอนนี้ปัญหาก็คือ ที่ Facebook มีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าภาพมาแต่เสียงไม่มา เราก็เลยไม่รู้ว่า เฮ้ยอนาคต Facebook มันจะล่มหรือเปล่า เราก็เลยลองหาวิธีแบบ ใช้ YouTube ซึ่งอันนี้คือครั้งแรกคลิปแรกจริงๆที่ออกอากาศ เพราะปกติก่อนหน้านี้ไม่เคยทดสอบ YouTube เลยว่ามันมีวิธี live stream แบบไหนบ้าง ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ใช้ก็คือไลฟ์โดยการใช้ Google Hangout ซึ่งเราก็ใช้วิธีนี้และ ไม่นึกว่า จะต้องใช้ไมโครโฟน เพราะปกติก็คือ เวลาอัดวิดีโออะค่ะ ตัวกล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็น Logitech C910 ก็คือเป็นรุ่นเก่าแล้ว มันจะมีไมค์ในตัว เราก็ไม่สามารถเปิดไมค์ controller ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็น่าจะเป็นแบบพวก USB เรียกว่าอะไรเดีย USB หลวม เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว แล้วปกติก็คือจะไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ถามว่าชอบในการ live stream ไหมก็แบบ ก็ชอบนะ แต่ว่าถ้าให้มาทำบ่อยๆ ก็แบบ ก็จะมีปัญหาแล้วแบบต้องเตรียมนู่นนี่นั่น มันเป็นอะไรที่วุ่นวาย แล้วเหตุผลที่เอาหูฟังออก เพราะว่าหนึ่งคือเราได้ยินเสียงตัวเองใน Google Hangout เวลาแบบเราเข้าหน้าถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบมันเป็นเสียงสะท้อน ก็มีอะไรก็แชร์กันได้ค่ะ แต่ถามว่าเหงื่อออกไหม ตอนนี้ร้อนมาก เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้เปิดพัดลม แล้วไม่ค่อยสบายด้วย แต่วันนี้ก็แค่แบบอยากมาลองทดสอบอะไรเล่นๆ เล็กน้อยให้หลายๆคนได้ดูกัน คือคนไม่มีความรู้ก็สามารถ live streaming ได้ นะคะ ถ้าใจอยากจะทำ แต่เราตอนนี้เราก็ เหมือนพอดูในหน้า หน้า on air ถ่ายทอดสดเหมือนจะไม่เห็น การแชทซึ่งเราจะต้องมานั่งดูใน หน้าของ on air แล้วอะไรเงี้ย มันก็ยากเหมือนกันเนาะในการแบบมอนิเตอร์ในการควบคุมอะไรอย่างนี้ รู้สึก ทำยากมากอะสำหรับ YouTube นะเรามองว่าFacebook Live Stream แบบ มัน ค่อนข้างที่จะแบบดีกว่า <laughs> ตรงนี้แบบเราไม่ต้องมานั่งเตรียมอะไรเราแค่มี iPhone อันเดียวแล้วก็เราก็ถ่าย on air แล้วตอนนี้เหมือนแบบ Facebook มีปัญหาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบมาลองเล่น YouTube Hangout ดู อะไรเงี้ย YouTube Stream ว่ามันโอเคไหมอะไรไหม แต่รู้สึกว่าผลก็โอเคก็คือเหมือนแบบ ถ่ายทอดสดได้แต่ว่าคุณภาพไฟล์อาจจะไม่ได้ดีเพราะเนื่องจากว่าเราอยู่ในที่มืด แล้วตัวกล้องก็มีแสงแค่นิดหน่อย แค่นั้นเองเราอ่านคอมเมนต์อยู่นะของคุณสุภโชคเนาะ ใครวะสุภโชคอ๋อออฟ ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาสาธิตให้ดู แต่เราว่าอีกหน่อยออฟคงจะแบบ ทำ live streaming ด้วยตัวเอง แล้วมาแชร์ให้เราดูบ้างนะอะไรอย่างนี้ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น เฮ้ยออกกล้องทีนึงก็ จำได้สิ <laughs> ออกกล้องทีนึงก็แบบเอ้ยเขิน รู้สึกตอนนี้จะ delay ประมาณ 1-2 วิอ่ะ <laughs> โอ้ย แทนมันทำจนจำได้แล้วอ่ะเราก็มาลองเล่นอะไรที่แบบพอที่แบบเครื่องมือเราหาได้ดีกว่าไหม มันจะดีกว่าอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้แค่ทดสอบแค่นั้นเองโอเคขอบคุณที่มาช่วย ฟังแล้วก็ คอมเมนต์นะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะก็เดี๋ยวขอปิด on air และ เพราะเราได้คำตอบที่เราอยากได้ละโอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ